สนามก็มานั่งนี่กันปะ ให้มันแม่ออกเบียงออกน้ำไปที่ล่ะ มากเดี๋ยวว่าแบกสันเนี่ย
เอาวางได้นะราคาเพิ่นไป3-2แล้วแต่ทั้งนั้นคือมีแท้
เนาะ
โอ้ยราคา3-2ไหลไป3-1แล้ววะ กรรมการนับแต้มหน่อยครับ เฮ้ยท่านนี่หันมาทีนี่แล้วใช่ไหม หันมาที แสงแดด โอ้ย
บาง
บล็อกเสียบล็อกเสีย
โอ้โหเป็นไก่เหลี่ยมหยอดเขาเลยพักเนี่ย
โอ้โห
ตาไหลอยู่เมื่อกี้เนาะ
เมาเลย
<laughs>
ออกครับ
โอ้ยกูมาสู้แน่จะเนาะ
กองเชียร์ไปใส่เมิด นี่อ้วนขึ้นหน่อยแต่ว่า
ครับผมเดี๋ยวไปเอาครับ ไปเอาของ กันที่ ข้าวไปกัน
ผม
พอดีแบบคนละโผล่ประกาศ
เขาเคยเห็นเขาเนาะ
ว่าไอ้เรียกที่นะครับ
เขาออกก็บ่เบิด
อย่า ผม
บ่ค่อยออก
เจ้ามือเสือที่เสือมันเสือมัน รอแบบว่า อันนี้
หัวลอกสิ
สไตล์ ต้องเรียนสไตล์ ก็ยอมเสียเงิน200 100
เอาอีกแล้ว
เดี๋ยวลองดันขึ้น300-400ด้วย
หนักกว่านี้
แต่แค่เข้ากระโดดป่า2-3ลูกก็หอบแล้วเนาะไม่เหมือนจะว่า แสดงว่าแล้วก็
ร่างกายแล้ว
เป็นคนจ่อยเนาะ โอ้ ยยำต่อเนี่ยเตะ บ่เก่งนะเตะทิ้งเตะพวกอะไรมันแต่ว่ามันลงมันก่อนมันลงดีด้วย
ไปผมมีดอกไฟก็ได้เรื่องกันนี่ละ
ยานมันตกใส่เหลี่ยมดินแล้วมาใส่หนาป๊อกนะงานนะกันหน่อยก่อนบกที่เหลี่ยมใส่หนาป๊อกเลยเหรอ อันนี้ก็ไปบางบนหินแม้โตหินอ่อนไหมอย่างนี้ตัวหินอ่อนอ่ะ จะคอยออกมาจากรถแก๊สที่มดแล้ว
กรรมการนับแต้มนะครับ
ต้องให้เขาอยากคุยก็ให้เขาคุยกับอาจารย์ เตะครับรู้ถอนจะได้เตะมือโอ้ เตะแต่ลูกแรกโอ้ เอาเตะดูที่ลูกเนี่ย ได้เตะยอมไก่หลายลูกที่เลย อ๋อตกปลาเลย โอ้เตะกระชากดิป้าตัว โอ้เตะกระชากอยู่เนาะ
ไม่แล้วผมก็ได้เป็นมิตรตัวนั้นแล้วสะบัด
อ๋อตัว กระชากซึบเลยเนาะ
นี่แหละ
ไปทั้งตัวเลยเนาะ
นี่แหละ แบ็กอาชีพ
โอ้กระชาก
แบ็กอาชีพน่าจะเป็นแค่ธรรมดา
โอ้อยู่ เอาไม้หน่อย ครับไอ้อย่างเฮ้ยอย่าแล้ว ยอดแล้ว โอ้โหสุดติ่งกระดิ่งแมวอีหลีว่ะป้าโธ่ โอ้อาจารย์
เอาไปเห็นตอนเราเตะอยู่ข้างในพอ ตอนนั้นน่ะเรายังหนุ่มกว่านี้เจ้าว่าท่านไหนมากเนาะ
มาอยู่แต่ว่าจำเราไม่ได้หรอก สนามมันเนี่ยตีกำแพงตีตึกไอ้เตี้ย
ครั้งแรกแล้วมันเป็นครั้งสองเลย
เนี่ยของข้างแรกหมด
โอ้โหเตะ ปิดแห้งแล้ว
นั่นบ่
โตตึงสูงกับเตะมันแม่งตั้งแต่สมัยโอเล่
กระชากพุดๆเลยบ่
สมัยก่อนมันบูมแต่ก่อนบูมกว่านี้อีก
เอา
เกือบทึกเกือบทึก
คืออยู่
โอ้ฟาว ฟาวทั้งไหนฟาวทั้งไหน
นี่ เตะเหมือนเราที่เจ็ดแปด แต่ว่าได้ก็ชนะได้ครับ โอ้
ป๋าแป้เนี่ยอายุเท่าไหร่ นะ
ฮะ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่
ว่ามันเกือบ60แล้ว60
นี่ฟ้า
บอลนู่น
ยังพี่
ไหนบ่ ฮะ บ่ คือว่าให้พี่หลงกันมาให้ผมไม่ยังกันพี่หลงได้ถามผมไม่ได้ถาม
บัวแล้วคือปิดแต่ว่า รุ่นนี้มันใส่ อุ้ย
เดี๋ยวพาไปถามมันเดี๋ยวพอดีมา
อายุ49ลูก3เมีย2
เฮ้ย
ออก
โอ้ย โอ้โหเห็นยังไม่พอใจว่ะ
ป๋าเป็นไงป๋า วิเคราะห์ว่าไงลูกนี้ <laughs> หามองอยู่ โอ
โอ้โหเต็มแล้วนะลูกห้นึ่ง
ป๋าแปบอกหามองอยู่
ป๋าเดชเหรอ ป๋าเดชบอกฮะเอาไปศึกษา
ป๋าเดบอกหามองอยู่ อย่าจับ
บอจับไอ้เบิ่ง
พอคุณยังไข่ มา
โอ้
นั่งในคนถ่ายแต่ว่าเขาทำตัวนี้ มีผลเด่นมันตัวมีประโยชน์เด่น
เออ
รอดเจ็บแต่ก็ให้นักกีฬา ประโยชน์ไงประโยชน์ไง ก็รอดเจ็บแต่ก็ให้นักกีฬาเนี่ยมันออกไปเพิ่นเรียนเนี่ยเพิ่นบ่ได้เมีย
โฟแมนโฟแมนโฟแมน ไลแมน
เขาผัดไปนั่งนอน พูดนึงเทียมเขาป้าพุ่น
แม่นแล้วครับแม่นแล้วแม่นแล้วโอ้
บักทำแง่แห่งหลายอย่างเพิ่นขั้นอีก
อย่าสิว่าหลายหน้าไงวันเนี่ย
รับใช้แขกเขาก็ต้องทำตัวเจ้าภาพผมจะดีตัว เจ้าบ้าน
ถึงลูกนี่
ใช่แล้วท่าน
เดี๋ยวทนายไปเก็บให้ ไอ้คือไปรีอยู่คนนี้เนี่ย บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ต้องเช็คชื่อว่ามัน
13-5แล้วแต้ม
ไม่ล่าสุด
สวยงามเขียน 53 53ระวังระวัง
ลงชัย
เดียวนะครับผม4-5
ไอเจ็บบัดเลยทั้งสองวันทั้ง ไอแบบ
บ่ผิดนะบ่
เ
สวย
ตัวมึงฆ่าค่อยเป็นเพราะยังเนี่ยแม่กระดกเบี้ยวหวยแล้วนี่เลยไปเลยเนี่ย
4-6
เฮ้ย
ข้ามเก็บผมไปเลย มาหาผมเด้อผมทางอย่างเดียวนะ เอาเนี่ยพอไปแล้ว
จะเสือไปหานั่นนะคุณจอบร้อยนั่น
เด็ดเลยเนี่ย
มันโยนไหน ลูกแบกนี่ สั่งขนมกินได้ปะ
เดียวนักกีฬา
ทางมาเด้อ
ครับทางอย่างเดียวมาหาผมมา อย่านะ
เห็นว่ายานคือตั้ง
หาผมทางอย่างเดียว
6-4
หาแป้เป็นรูปนะ
ได้แต้ม
ไล่มาไล่มา
ได้จังไง
ไปทำไป
เดียวเม็ดเดียว
อย่าหาผมนะผมทางนะ
หาเจ้าดีละ
เห็นป่ะโอ้ย สุดยอด